ไขข้อข้องใจรองเท้าลึกลับสีขาวที่แฮร์รี่เคนได้สวมใส่มันคือแบรนด์อะไรกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนจะไปฟังครับ ช่วยกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าทำหมดแล้วก็ไปฟังกันต่อได้เลยครับ และรองเท้าสีขาวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ครับ นี่คือแบรนด์ Skechers และวันที่ลึกลับ สิบเจ็ดศูนย์แปดสองสาม ที่ปักอยู่ที่รองเท้า คาดว่านี่น่าจะเป็นวันที่ Skechers จะประกาศข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับแฮร์รี่เคนที่เซ็นสัญญาตลอดชีพกับแบรนด์ Skechers ซึ่งรองเท้า Skechers ที่แฮร์รี่เคนได้สวมใส่ครับ ครั้งแรกคือเกมกระชับมิตรกับชัคตาร์โดเนตซึ่งตอนนั้นเขาใส่รองเท้าสีดำและเกมนั้นสเปอร์เอาชนะไป ห้า ประตูต่อหนึ่งแต่แฮร์รี่เคนครับยิงไปถึง สี่ ประตูในตอนแรกครับหลายๆคนก็คงจะงงแหละว่า Skechers มันมีรองเท้าฟุตบอลด้วยเหรอ แน่นอนครับมันคือรองเท้าที่แฮร์รี่เคนได้สวมใส่นี่แหละ ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็คิดว่า ไนกี้เอาตัวต้นแบบที่เตรียมจะออกรุ่นใหม่มาให้แฮร์รี่เคนได้ใส่หรือเปล่า แต่มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเลยครับ และมันก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจขึ้นมาอีกว่ารองเท้านี้มันคือแบรนด์ Skechers เพราะมันได้ไปโผล่อยู่ในเว็บ Pro Direct Soccer ครับซึ่งเป็นเว็บที่ขายสินค้าเกี่ยวกับฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกและรองเท้าฟุตบอล Skechers รุ่น Mystery Pro Player Test Boot ก็มีวางจำหน่ายบนเว็บไซต์นี้ถึง สอง แบบในราคา สองร้อยยี่สิบ ปอนด์แต่ต้องบอกไว้อย่างนี้ครับว่ามันมีจำหน่ายเพียงแค่ ห้าสิบ คู่ และตอนนี้มันได้ขายหมดไปแล้ว แม้ว่าในตอนนั้นจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาจากแบรนด์ Skechers ครับ แต่ในเว็บไซต์ในรายละเอียดสินค้าของเว็บไซต์นี้ครับเขาลงว่านี่คือแบรนด์ Skechers ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางแบรนด์ Skechers ก็เคยทำรองเท้าฟุตบอลผลิตออกมาแล้ว และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ครับนี่คือรองเท้าที่ถูกออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่รองเท้าที่แฮร์รี่เคนสวมใส่ในปัจจุบันนี้ครับนี่น่าจะเป็นตัวท็อปตัวระดับ high-end ตัวที่ดีที่สุดของแบรนด์ Skechers รุ่นแรก และคาดว่าการประกาศอย่างเป็นทางการในการวางจำหน่ายรองเท้ารุ่นนี้ อาจจะเป็น สิบเจ็ด สิงหาคมอย่างที่ปักอยู่ที่รองเท้าของแฮร์รี่เคนก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หรืออาจจะหลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ไปแล้วก็เป็นได้ และพวกคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้ารุ่นนี้ของแบรนด์ Skechers ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าพวกคุณคิดกันอย่างไรหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ